เฮ้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่มาทักทายเจ้า Furby Connect จาก Hasbro กัน ด้วยระบบบลูทูธพิเศษ เจ้า Furby จะมาสร้างเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ ให้พวกคุณต้องอึ้ง เช่น ร้องเพลง
Whoa, I think I found myself a cheerleader. Ba-doo-doo, ba-ba-ba-ba, need her.
แสงไฟวิบวับด้านบน หมายถึงเฟอร์บี้มีอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตให้คุณดู
Wanna see an epic drum solo? Ooh, this gonna be good.
เฟอร์บี้ชอบแชร์วิดีโอเจ๋งๆ ของเด็กๆ
Twirl the sticks, twirl 'em. Bow. Oh, yeah! Go, Grandma! That drumming was on fire!
จะให้อาหารเจ้าเฟอร์บี้ก็ยังได้
Give me something spicy! Oh, yeah! Ooh, hot tongue on fire! Hot, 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 hot! Quick, pull tail! <laughs> Sorry, little Ditos.
เซอร์ไพรส์ต่างๆ มาในรูปแบบและรูปร่างใหม่ๆ
Squeeze hot belly! Squeeze it!
ระวังด้วยว่าให้อาหารเป็นอะไร
Hot, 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 hot! Hot rod!
หลังจากที่สนุกกับกิจกรรมต่างๆ แล้ว ก็ถึงเวลาสวมเจ้าสิ่งนี้
Hasta luego, Furbadoodle.
และนี่คือเพื่อนของเรา Furby Connect Friend เร็วๆนี้ที่ PonyTHShop ชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงศ์วาน
Do you like cat videos?